เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกับ Comfort Ultra สีชมพู ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสูตรเข้มข้นพิเศษ ที่มีเทคโนโลยี Ultra Care คอยดูแลผ้าของคุณอย่างเต็มที่ ทั้งช่วยขจัดคราบสกปรกได้อย่างดี คงสีของผ้าและทำให้การรีดเสื้อผ้าง่ายขึ้น และไม่เพียงเท่านั้น ยังมากับกลิ่น floral fresh ที่กระจายความหอมได้ยาวนาน ด้วยนวัตกรรมล็อกความหอมด้วยแคปซูล ทำให้ผ้าเป็นกลิ่นหอมติดทนนานล้างออกง่ายและไม่ทิ้งสารตกค้าง นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเมื่อคุณต้องการน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ให้ทั้งประสิทธิภาพและความหอมอย่างแท้จริง และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Comfort Ultra Active Fresh เป็นสูตรที่ช่วยป้องกันการเกิดแบคทีเรีย ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล็อกความหอมของดอกไม้และมิ้นท์ทำให้กลิ่นหอมติดทนนาน นอกจากนี้ยังดูแลเส้นใยผ้าเพื่อให้ไม่มีคราบขาวติดอยู่ด้วย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นและปลอดภัยต่อทุกการใช้งาน ต่อไปคือ Comfort เพียว ซึ่งเป็นสูตรที่มีความอ่อนโยนต่อผิวบอบบางหรือแพ้ง่าย สูตรนี้ผ่านการทดสอบจากแพทย์และสถาบันผิวหนัง มั่นใจได้ว่าปลอดการระคายเคือง และยังสามารถใช้ได้กับผ้าอ้อมและเสื้อผ้าของเด็กเล็ก ส่วนผสมจากธรรมชาติทำให้ไม่มีกลิ่นหอมที่ชัดเจน แต่ก็การันตีเรื่องการถนอมผ้าและความสบายต่อผิวอย่างยิ่ง ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย จากนี้มาที่ Comfort Ultra สีฟ้า ที่มีสูตรพิเศษในการช่วยรักษาคุณภาพและสีสันของเสื้อผ้า สูตรนี้ช่วยลดปัญหาผ้าลีบติดตัวและมีส่วนช่วยให้ผ้าไม่ซีดจาง กลิ่น Daily Fresh อ่อนโยนช่วยให้ผ้าหอมสดชื่น และยังมีคุณสมบัติขจัดคราบสกปรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับการซักบนและฝาหน้าด้วย เทคโนโลยีที่ช่วยให้ผ้าของคุณคงกลิ่นและสีไว้อย่างดีที่สุด นวัตกรรมการประหยัดเวลาที่ผ่านการคิดค้นให้สามารถทุ่มน้ำและยังคงทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสูตรเข้มข้นที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป เติมกลิ่นหอมอยู่ตลอด ถอนกลิ่นไม่พึงประสงค์ออก